สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูอีฟเหมือนเดิมนะคะ ในวิชาอะไรเอ่ย ในวิชาภาษาไทยนั่นเองใช่ไหมคะ วันนี้ภาษาไทย เราจะทำอะไรกันดีนะ ครั้งที่แล้ว คุณครูอีฟพาเด็กๆทำอะไรคะลูก ทำแบบฝึกหัดใช่ไหมคะ วันนี้ก่อนจะเข้าสู่บทเรียน คุณครูอีฟมีเรื่องบุคคลและสถานที่ แวดล้อมเด็ก เล่มนี้ค่ะ อนุบาลสองของเรา เด็กๆ เอาเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนวิชาภาษาไทย คุณครูอีฟจะสอนเล่มนี้ก่อนนะคะ เด็กๆ เพราะว่าหน่วยการเรียนรู้ของเรา สัปดาห์นี้จะอยู่ในเล่มนี้ แล้วเด็กๆเปิดหน้าที่เก้าค่ะ เปิดหน้าที่เก้าเด็กๆก็จะเจอ นี่หน้าตาของหน้าที่เก้า วันนี้เราจะมาฝึกทักทายเพื่อนในประเทศสมาชิกอาเซียน จริงๆแล้วประเทศอาเซียนมี มีสิบประเทศใช่ไหมคะ แต่วันนี้คุณครูอิฟจะพาเด็กๆมากล่าวคำทักทายและเขียนคำตามรอยประแค่สี่ประเทศก่อนนะคะเด็กๆ เดี๋ยวประเทศที่เหลือ เดี๋ยวเราค่อยมารู้จักกันอีกทีนะคะ วันนี้ประเทศอาเซียนของเราก็จะมีประเทศลาว เด็กๆเห็นธงชาติลาวไหมคะ แถบข้างบนสีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็สีแดงมีกลมๆอยู่ตรงกลาง ประเทศลาว ประเทศลาวเขาใช้คำกล่าวทักทาย เด็กๆดูตัวหนังสือที่เป็นตามรอยประที่เด็กๆจะต้องเขียนค่ะ เขาบอกว่าสบายดี สบายดี เขาทักทายกันว่าสบายดีสำหรับประเทศลาวนะคะจำได้ไหมคะลูก จำได้ ต่อไปค่ะ เรามาดูประเทศไทยของเรา ธงชาติไทย เด็กๆเห็นประเทศไทยไหมคะ ธงชาติไทยของเราก็จะมีสีแดง สีขาว สีน้ำเงินอยู่ตรงกลางใช่ไหมคะ แล้วก็สีขาว สีแดง เห็นไหมคะ ธงชาติไทยของเราเด็กๆทราบไหมคะว่าชื่อว่าอะไรคะ ธงไตรรงค์นั่นเองค่ะ ไตรแปลว่าสาม รงค์ก็คือสี ธงชาติไทยของเราประกอบไปด้วยสามสี จริงหรือเปล่าเอ่ย สีอะไรบ้างคะลูก สีแดง สีขาว สีน้ำเงินนั่นเองค่ะ สำหรับประเทศไทยกล่าวคำว่า ทักทายกันคำว่าอะไรคะ สวัสดี เห็นไหมคะ ประเทศลาวบอกว่า สบายดี แต่ประเทศไทยของเรากล่าวคำทักทายว่า สวัสดีนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปเด็กๆมาดูข้างล่างค่ะ มีพื้นธงสีแดง และก็มีดาวสีเหลืองอยู่ตรงกลาง นี่คือประเทศเวียดนามนั่นเองค่ะเด็กๆ เด็กๆดูการแต่งกายของชาวเวียดนาม เขาก็มักจะใส่สวมหมวกค่ะ เขาจะสวมหมวก ดูการแต่งกายของเขาด้วยค่ะ คำกล่าวคำทักทายของเขาเขาบอกว่า ซินจ่าว เด็กๆพูดตามค่ะ ซินจ่าว ของเวียดนาม ก็ก็หมายถึงว่าสวัสดีเหมือนประเทศไทยของเรานั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะเรามาดูประเทศอะไรนะ มีดา มีพระจันทร์ใช่ไหมคะลูก พระจันทร์เสี้ยวแล้วก็ดาวล้อม แล้วก็มีพื้นสีแดงกับสีขาว นี่คือประเทศสิงคโปร์ อ่า ประเทศสิงคโปร์ค่ะเด็กๆ เขากล่าวคำทักทายว่า hello hello อ่า hello แปลว่าสวัสดีนั่นเองใช่ไหมคะเด็กๆ อ่า ทีนี้เรามาทบทวนค่ะ ประเทศอะไรนะ ประเทศแรก ประเทศลาวใช่ไหมคะเด็กๆ ประเทศลาวกล่าวคำทักทายว่าสวัสดีหรือเปล่าคะ อ้าวไม่ใช่นะคะ กล่าวคำทักทายว่าสบายดี อ่า สำหรับคนไทยเราก็กล่าวคำว่าสวัสดีนั่นเองค่ะ ความหมายเหมือนกันไหมคะ อ่า ความหมายก็คือก็การเป็นการทักทาย ทักทายกล่าวคำว่าสวัสดีของคนไทย แต่คนลาวเขาบอกว่าสบายดี แต่สบายดีประเทศไทยของเราก็ความหมายก็แตกต่างกันอีกใช่ไหมคะลูก อ่า ทีนี้ด้านล่าง ประเทศอะไรนะที่มีดาวจำได้ไหมคะ เวียดนามใช่ไหมคะ ซินเจ้า ซินเจ้า อ่า ซินเจ้าก็เป็นการทักทายเขาจะทักทายโดยการจับมือไม่สวัสดีเหมือนประเทศลาวและก็ประเทศไทย เห็นไหมคะ การทักทายของเขา ประเทศลาวกับประเทศไทยใช้พนมมือไหว้ใช่ไหมคะลูกเหมือนกัน แต่ประเทศเวียดนามและก็สิงคโปร์เขาจะจับมือกัน ประเทศสิงคโปร์ก็บอกว่า hello เวียดนามก็จะบอกว่า xin chào อ่า เป็นยังไงบ้างคะ พูดได้ไหมเอ่ย อ้าว จำด้วยค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะ คุณครูอีฟขอฝากนะคะเด็กๆว่า ให้เด็กๆเขียนตามรอยปะ เดี๋ยวเราเรียนเสร็จแล้ว เดี๋ยวเด็กๆค่อยกลับไปเขียนก็ได้นะคะ ต่อไปค่ะ เรามาเข้าสู่บทเรียนวิชาภาษาไทยของเราดีกว่าค่ะ วันนี้คุณครูอีฟจะพาเด็กๆทบทวนพยัญชนะไทย พยัญชนะไทยมีกี่ตัวคะ พยัญชนะไทยมี สี่สิบสี่ ตัวเก่งมากค่ะ พยัญชนะไทยมี สี่สิบสี่ ตัวมีตัวอะไรบ้างคะ อ้าว เด็กๆท่องพร้อมกันเลยค่ะ กอไก่ ขอไข่ ขอขวด ขอควาย ขอคน ขอระฆัง ต่อไปค่ะ คืออะไรคะ งองู จอจาน ฉอฉิ่ง ชอช้าง ซอโซ่ ชอเชอ ต่อไปค่ะ ยอหญิง ดอชดา ตอประตัก ถอฐาน ทอมนโท ถอผู้เฒ่า ต่อไปตัวอะไรคะ นอเนน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ถอทหาร ทอธง เอ๊ะ ต่อไปตัวอะไรนะ ทอธงแล้ว ทอธงแล้ว นอหนู บอใบไม้ ปอปลา ผอผึ้ง ฝอฝา พอพาน พอพานแล้วอะไรคะลูก พอพานแล้ว ติ๊กตอก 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 ฟอฟัน พอสำเภา มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง ลอลิงแล้ว วอแหวน สอศาลา สอฤาษี สอเสือ หอหีบ ลอจุฬา ต่อไปค่ะ ออ่าง และก็หอนกฮูกใช่ไหมคะ เด็กๆจำได้หมดทุกตัวหรือยังคะ จำได้แล้วใช่ไหมคะ เก่งมากค่ะ เด็กๆท่องทุกวันเด็กๆก็จะจำได้นะคะ ต่อไปค่ะ เรามาอ่านหนังสือเล่มนี้กันดีกว่าค่ะ อ่านเก่งพูดดีเด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้แล้วเปิดไปที่หน้า สิบแปด นะคะ เด็กๆเห็นเลข สิบแปด ไหมเอ่ย หน้าที่ สิบแปด มีหนึ่งนำแปดค่ะ วันนี้เราจะมาอ่านสระอีกัน อ่าสระอีพร้อมกับไม้เอกและก็ไม้โท เอ๊ะไม้เอกกับไม้โทเขาเรียกว่าอะไรนะ วรรณยุกต์นั่นเองใช่ไหมคะ คุณครูเคยสอนหรือยัง สอนไปแล้วใช่ไหมคะ ยังจำได้อยู่ไหมเอ่ย ไม้เอก ไม้โท ก็คือวรรณยุกต์ของเรานั่นเอง อ้าวเด็กๆพร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มคำแรกกันเลยนะคะ คำแรก ว้าว เด็กคนนี้ เป็นยังไงคะ รูปร่างลักษณะเขา อ้วน อ้วนพี เห็นไหมคะ เด็กๆคะ น่ารักไหมคะ น่ารัก ก็คือคำว่า พออีพี พออีพี พอพานออกเสียงพอ สระอีออกเสียงอี อ่านว่า พออีพี พออีพี อ้วนพีนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ลูกศรชี้ไปที่ ไปที่ผู้ชายคนนี้ เอ๊ะ ผู้ชายคนนี้เขาคือใครนะ เขาคือ พออีพี พีไม่เอกพี่ พออีพี พีไม่เอกพี่ พี่ชายนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ พี่ชายก็จะตัวสูงกว่าน้องสาวใช่ไหมคะลูก ก็คือพี่ อ่ะ ได้ไหมคะ มีแม่เอกด้วย ต่อไปค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ ท่อนไม้ใช่ไหมคะ แต่เราจะมาอ่าน นี่ค่ะเด็กๆคะ ลูกศรเขาชี้ไปที่เปลือกไม้ที่หุ้ม หุ้มท่อนไม้อยู่ค่ะ ข้างใน ข้างในเห็นไหมคะเด็กๆ ก็จะมีท่อนไม้ที่เป็นเนื้อไม้ แล้วข้างนอกก็จะเป็นเปลือกไม้ที่หุ้มอยู่ เรามาฟังดูค่ะ อ่านว่าอะไร ในวงเล็บค่ะ กรอะกระ กรอะกระ แต่คำว่าสระอีที่เราเรียนวันนี้ก็คือคำว่า พออีพี พีไม่โทพี พออีพี พีไม่โทพี อ่านว่ากระพี เด็กๆคะเปลือกไม้ที่หุ้มท่อนไม้อยู่นี้เขาเรียกว่ากระพีค่ะเด็กๆ อ่า นี่แหละค่ะลูก ต่อไปค่ะ เด็กผู้หญิงคนนี้เขาทำอะไรนะ เขาสระผมเขาก็เลยต้อง ยออียี ยออียี ยีผมค่ะเด็กๆ ให้ฟองยาสระผม ให้ทั่วใช่ไหมคะ เด็กๆให้มีฟองก็เลยต้องยีผมนั่นเองค่ะ ยออียี ยีนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะก็คือคำว่า เอ เลขอะไรนะ อันนี้เลขอะไรคะลูก เรามาอ่านกันค่ะ ยออียี ยีไม่เอกยี่ ยออียี ยีไม่เอกยี่ คำว่ายี่ก็คือเลขสองนำหน้านั่นเอง เด็กๆจำไว้ด้วยนะคะลูก ถ้าบอกว่ายี่ก็คือเลขสองนำหน้า อันนี้คือ ยี่สิบ มีสองนำศูนย์นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ ก็คือคำว่า อี เดินผ่านถังขยะ เหม็น เหม็นอะไรคะ เหม็นยี่เลยอ้าวเรามาสะกดคำว่ายีค่ะ ยออียี ยีไม่โทยี ยออียี ยีไม่โทยี อ้าว เห็นไหมคะลูก ยี เหม็นจังเลย อ้าว ต่อไปค่ะ ต่อไปก็คือคำว่า อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ ใช่ลิงไหมคะ คล้ายๆลิงแต่ไม่ใช่ลิงค่ะเด็กๆค่ะ มันคือ ชออะชะ นออีนี ชะนี ชะนีค่ะเด็กๆ อันนี้เขาเรียกว่าชะนีนะคะ ไม่ใช่ลิงนะคะ ต่อไปค่ะ เขาบอกว่า เขาแนะนำร้านค้า เขาก็เลยบอกว่า นออีนี นีไม่เอกนี่ นออีนี นีไม่เอกนี่ นี่คือร้านค้า เห็นไหมคะลูก นี่คือร้านค้าที่เขาคุยกัน เด็กสองคนนี้เขาแนะนำ แนะนำให้รู้จักกับร้านค้า นี่คือร้านค้านั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะ คุณครู คุณครูพูดว่าอะไรคะ นออีนี นีไม่โทนี้ นออีนี นีไม่โทนี้ อ่า เห็นไหมคะ นี้ ไม่เอกผ่านไป ไม่โทผ่านไป วันนี้คุณครูอิฟยังไม่ได้พาเด็กๆผันเลยนะคะ แต่เราจะมาอ่านกันก่อนนะคะ อ้าว ต่อไปค่ะ ต่อไป ก็คือคำว่า สออุสุ สออุสุ ขออีขี ขออีขี อ่านว่า สุขี สุขีก็คือการมีความสุขครอบครัวของเราสุขี มีความสุขกันนั่นเองค่ะเด็กๆค่ะ ต่อไปค่ะ เอ เขาทำอะไรคะ เขากำลังขออีขี ขี่ไม้เอกขี่ ขออีขี ขี่ไม้เอกขี่ ขี่มอเตอร์ไซค์ค่ะเด็กๆ ต่อไปค่ะ เอที่ติดกับลูกลูกตาเด็กๆเห็นไหมคะลูกลิที่ติดกับดวงตาเห็นไหมคะ มันคือ ขออีขี ขี่ไม้โทขี้ ขออีขี ขี่ไม้โทขี้ ขี้ตานั่นเองค่ะเด็กๆ ขี้ตานะคะ อ้าว สระอีของเราพร้อมกับไม้เอก ไม้โท ก็จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆ คุณครูขอฝากเด็กๆทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ อยู่ที่บ้านเด็กๆทำอะไรบ้างคะ ช่วงนี้ไม่จำเป็นอย่าออกจากบ้านเลยนะคะลูก เพราะว่าโควิดระบาดมากเลยค่ะ ในสัตหีบของเรา เพราะฉะนั้นเราต้องทำยังไงคะ อยู่ที่บ้านแล้วก็เราก็มาเรียนออนไลน์กันแบบนี้ ในวันนี้ใครทำกิจวัตรของตัวเองเรียบร้อยแล้วบ้าง ตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงฟัน ทานอาหารเช้าหรือยังคะ เป็นสิ่งสำคัญมาก คุณครูขอฝากเด็กๆด้วยนะคะว่ารับประทานอาหารเช้า ดื่มนมด้วย ทำได้ไหมคะ ทำได้ แล้วผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่าอันนี้ก็เป็นอาเซียนคำอาเซียนอย่างหนึ่งนะคะ เฝ้าเฮือน เขาบอกว่าเฝ้าเฮือน เฮือนก็คือบ้านนั่นเองค่ะ เป็นภาษาท้องถิ่นค่ะลูก ไม่ใช่อาเซียนเนาะ เป็นภาษาถิ่น เฮือนก็คือคือคำว่าบ้าน ถ้าคุณกุ้ยจำไม่ผิดก็คือภาษาอีสานกับภาษาเหนือเนาะ คำว่าเฮือนแปลว่าบ้าน เรามาเฝ้าบ้านเรียนออนไลน์กันดีกว่านะคะ เพราะว่าตอนนี้ข้างนอกอันตรายมากโควิดเยอะใช่ไหมคะลูก เด็กๆก็เฝ้าเฮือนได้ไหมคะลูก ได้ใช่ไหมคะ เฝ้าเฮือนก็คือเฝ้าบ้านนั่นเอง อยู่บ้านเรียนออนไลน์ดีกว่าเนาะ ทีนี้ก็ครูอีฟก็ขอฝากเช่นเคย มีสี่วิธีเขาบอกว่าหนีห่างโควิด จำให้แม่นเลยก็คือ หนึ่ง ล้างมือบ่อยๆ ด้วยน้ำและสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ เห็นไหมคะ สอง ปิดปากและจมูก ขณะไอจามด้วยกระดาษทิชชู่ หรือข้อพับแขน เห็นไหมคะ เห็นไหมคะลูก ถ้าเด็กๆหาทิชชู่ไม่ทัน เด็กๆข้อพับแขนด้านในของเด็กๆเขา เห็นไหมคะ เด็กผู้หญิงคนนี้เขาทำให้ดู เวลาเด็กๆจะไอหรือจะจาม ใช้แขนปิด อ่า นี่คือการแก้ปัญหา เฉพาะหน้าที่เราไม่สามารถหาทิชชู่ได้ใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะ วิธีที่สามก็คือ หลีกเลี่ยงการสัมผัสใกล้ชิด เราจะไม่อยู่ใกล้กัน เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าใครไปที่ไหนมาบ้างใช่ไหมคะ เวลาเราออกจากบ้าน เราก็ยืนห่างๆคนอื่นเขาไว้ที่เราไม่รู้จักใช่ไหมคะ มีอาการคล้ายหวัดเห็นไหมคะลูก หลีกเลี่ยงคนที่ หลีกเลี่ยงคนที่เป็นหวัด เราจะไม่อยู่ใกล้คนที่เป็นหวัดนะคะเด็กๆ ต่อไปค่ะ ไปพบแพทย์ หากมีอาการเป็นไข้หรือไอ มีความรู้สึกว่าหายใจลำบาก ให้เด็กๆ ให้คุณพ่อคุณแม่พาไปไหนคะ ไปหาคุณหมอไปพบแพทย์นั่นเอง ทำได้ไหมคะลูก ทำได้ วันนี้การเรียนการสอนของเราก็จบลงไปแล้ว เด็กๆอย่าลืมทำการบ้านแล้วก็ทบทวนบทเรียนด้วยนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะเด็กๆ